พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นไทยรอช่วยด้วย
ไทรอยด์ในหลักวิชาฮวงจุ้ย เกิดจากพลังงานฟ้าส่งผลเข้าหาคน โรคไทรอยด์ภายในของคน คือธาตุไฟในหลักเหมาซาน ต่อมไทรอยด์จะอยู่บริเวณช่วงลำคอ ถ้าเทียบกับตัวบ้านจะเป็นตำแหน่งของหลังคา หลังคาที่ต่อกันนั้นเป็นทางเดินของน้ำในบริเวณคอ เลยทำให้บ้านสร้างพลังงานน้ำกับไฟพิฆาตกัน วิธีแก้ไขต้องแก้จากบ้านหรือที่อยู่อาศัย ท่านที่กำลังเสียเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับไทรอยด์อยู่ ควรติดฮูภูตสายฟ้า ใส่กรอบสีทองปะทะพลังงานร้ายที่ส่งผลหาคนที่อยู่อาศัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตัง หรือหน้าร้านมันตะสยามสาขารังสิต จะอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน 200 ปี ทางกลับรถข้างทางรถไฟ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการค่ะ